ครับก็ขออนุญาตนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะจะพามา ชมนะครับ เกี่ยวกับการให้สัญญาณตะเกียงรถไฟสมัยโบราณนะครับ สำหรับ ตัวอย่างนะครับก็เป็น reenactor นะฮะก็คือ ใส่เครื่องแบบเป็นชุดของกรมรถไฟหลวง ซึ่งสมัยนี้ไม่มีแล้ว นะไม่มีให้เห็นแล้วแต่วันนี้นะฮะสาธิตให้ดูนะครับเป็นตัวอย่าง นะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาให้สัญญาณรถไฟเนี่ย ผมขอดูตะเกียงหน่อยฮะว่าเป็นลักษณะยังไง ช่วยเปิดดูข้างในได้ไหม ช่วยเปิดข้างในให้ผมดูได้ไหม ครับด้านในตะเกียงนะฮะจะเป็นเทียน และจะเป็นเทียน แล้วก็จะมีด้านนี้นะฮะจะเป็นกระจกซึ่งเป็นกระจกสีน้ำเงิน นะฮะหลายคนสงสัยว่ากระจกสีน้ำเงินเนี่ยเวลาสะท้อนกับแสงเนี่ยจะเป็นสีอะไร ถ้าเจอแสงสีขาวมันจะเป็นสีน้ำเงินก็คือสีของตัวมัน แต่ว่า พอมันไปสะท้อนเข้ากับแสงเทียนซึ่งเป็นสีเหลืองเนี่ยมันจะออกไปให้สีเป็นสีเขียว ดูอันนี้นะฮะสะท้อนกับแสงสีขาว นะครับ สะท้อนกับแสงสีขาวมันเป็นสีน้ำเงิน แต่สมัยก่อนมันไม่มีไฟฟ้าแล้วก็แสงสีขาวมันไม่มี เพราะฉะนั้นเขาใช้แสงเทียนแทน นะพอสีน้ำเงินนะฮะโคมแก้วสีน้ำเงินเจอแสงเทียนเข้าไปมันจะออกเป็นสีเขียวแบบนี้ นะครับ สมัยก่อนนะฮะเราจึงจะเห็นได้ว่าโคมตะเกียงรถไฟในอดีตเนี่ยเขาจะใช้เป็นสีน้ำเงินนะฮะทีนี้เรามาลองสาธิตดูในความมืดนะครับ นะฮะอันนี้เป็นสถานีรถไฟสูงเนิน ซึ่งเป็นงานเรารักสูงเนินนะครับ ก็จะมี reenactor แล้วก็ทีม จัดนะครับแบบย้อนยุคนะฮะอันนี้ก็เป็นชุดของกรมรถไฟหลวงเนี่ยนะฮะเวลาเรามองนะครับผ่านฟิล์มกระจกสีน้ำเงินเข้าไปเจอแสงเทียนสีเหลือง นะครับ การรวมสีนะครับมันก็จะถ่ายออกมาเป็นสีเขียวแบบนี้ นะฮะ มองจะเห็นเป็นสีเขียวเลยนะครับทั้งที่โคมกระจกเนี่ยมันเป็นสีน้ำเงิน สมัยก่อนจะเป็นตะเกียงนะครับ ตะเกียงน้ำมันใช้เป็นตะเกียงน้ำมันหรือว่าเป็นเทียนแบบนี้ นะฮะก็อธิบายนะครับให้ฟังสำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมกระจกโคมของรถไฟสมัยก่อน ถึงเป็นสีน้ำเงินนะครับ วันนี้ขอบคุณนะฮะพี่ต้นนะครับ reenactor นะฮะนักจำลองประวัติศาสตร์ โคราชนะฮะซึ่งมาสาธิตให้เราดูกับเครื่องแบบของกรมรถไฟหลวงนะครับ ขอบคุณมากครับผม